นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
มันหายไปไหนวะ
คุณทำอะไรคุณเนี่ย
ทางนู้นมั้งครับลูกพี่ ไป
บอสคะ คือว่าฉันมีเรื่องมาแจ้งให้ทราบค่ะ
อะไรล่ะครับ
คุณหญิงแม่ของบอสนะคะ สัมภาษณ์แม่บ้านแต่ว่าไม่ผ่านสักคนเลยนะคะ แล้วทีนี้เราจะไปหาแม่บ้านมาจากไหนล่ะคะบอส
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาคนนี้แหละ
คุณจะบ้าเหรอคะ ฉันสะเพร่าขนาดนี้เนี่ย ฉันดูแลใครไม่ได้หรอกค่ะ
เงินเดือนเดือนละหนึ่งแสนบาท
ได้ค่ะคุณชาย
มาพอดีเลย ต่อจากนี้ไปเรื่องอาหารการกินของบอสจะต้องตกเป็นหน้าที่ของเธอ
ฉันเนี่ยนะ ฉันทำกับข้าวเป็นซะที่ไหนล่ะ <coughs> น้ำมันหอยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ลืมซื้อน้ำมันหอย
ขวัญ ขวัญ ขวัญอยู่ไหนขวัญ
ทำไมควันเยอะขนาดนี้เนี่ย คุณชาย คุณชาย คุณชายคะ คุณชาย
บอสคะทำไมไม่ไล่แม่บ้านคนนี้ออกไปเลยอะคะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะแม่บ้านคนนี้คนเดียวเลยนะคะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย คุณพลอย คุณออกไปรอข้างนอกก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณต่อคะ เดี๋ยวฉันนวดขาให้นะคะ
บังเอิญจังเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะมาเจอคุณที่นี่ด้วยอ่ะ เสียมารยาทจังเลยนะคะ แฟนเก่ามาทักทายถึงที่แบบนี้เนี่ย ไม่คิดจะลุกขึ้นมาคุยด้วยกันหน่อยเหรอคะ ฉันลืมไปนะคะ คุณเป็นพิการทางขานี่
นี่คุณ ฉันก็พอจะได้ยินชื่อเสียงของคุณมาบ้างนะคะ ตอนที่คุณคบกับคุณชายเนี่ย คุณชายซื้อบ้าน ซื้อรถให้คุณ แถมยังแบ่งหุ้นบริษัทให้อีก แต่พอเขาประสบอุบัติเหตุเดินไม่ได้แค่หกเดือน คุณก็ทิ้งเขา แล้วไปมีคนใหม่ น่าสมเพช
อยากจะพูดอะไรเนี่ยก็พูดไปเถอะ เพราะว่าอีกสองวันเนี่ยสามีของฉัน เขาจะได้เป็น ซี อี โอ ของบริษัทกันเอง
แต่เรื่องนั้นเนี่ยยังไม่ได้เสนอผลงานเลยนี่ คุณแน่ใจได้ไงว่าเขาจะได้เป็น
แหม เอาเวลาที่มาโอ้อวดคนอื่นเนี่ย ไปรักษาขาตัวเองให้มันหายก่อนดีไหม
อ๋อ ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าส่วนไหนของคุณชายไม่ดี
ถามแปลก ก็ขามันไง
ตาต่างหากล่ะคะ ที่ตาต่ำ เคยไปรักผู้หญิงอย่างคุณ
นี่แก อีแม่บ้าน มีสิทธิ์อะไรมาด่าฉันแบบนี้ฮะ
เขาเป็นแฟนของผมเอง ที่เขาพูดก็เหมือนผมพูดนั่นแหละ
ได้สิ จะเอาแบบนี้กันใช่ไหม แล้วเราจะได้เห็นดีกันแน่
คุณชายคะ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ
เรื่องที่ผมให้คุณไปทำผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
บอสคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ข้อมูลบริษัทเราหายไปหมดเลยค่ะ
อะไรนะครับ
ฉันว่านะ โชคชะตาเนี่ยคงจะเข้าข้างฉันแล้วแหละ เพราะว่า ซี อี โอ คนต่อไปของบริษัทกันเอง ก็คงต้องเป็นสามีฉันแล้วมั้ง
ฝันไปเถอะ ได้ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ไหนๆฉันก็จะเป็นภรรยาคุณต่อแล้ว งานนี้เนี่ย ฉันจะเป็นคนไปเสนอเอง
อุ๊ย ตายจริง แม่บ้านอย่างเธอเนี่ยนะ เสนอหน้าจะไปเสนองานเอง ฉันถามจริงเหอะพูดภาษาอังกฤษได้หรอ ฉันว่าเอาเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ไปจ่ายตลาดดีกว่าไหม <laughs> โอ้ มีความสุขจังเลยอะมีความสุขจังเลย อุ๊ย นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะต่อ อีแม่บ้าน ไม่ใช่สิ แฟนของคุณเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเหรอคะ สงสัยกลัวว่าจะได้มา present งาน ฉันว่าหนีกลับบ้านไปแล้วมั้ง เฮ้ย ปากเก่งจริง มันเดี๋ยวจะโผล่หัวมาสักที
ขอโทษด้วยนะคะที่ฉันมาสาย
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันได้เตรียมกลยุทธ์การขายที่ทันสมัย แล้วก็เหมาะสมกับธุรกิจเรามากขึ้นนะคะ เชิญทุกคนดูตามไฟล์ได้เลยค่ะ รายละเอียดก็ตามนี้เลยค่ะ
เป็นไปได้ยังไง ฉันจำได้นี่ว่าฉันลบไฟล์นั้นไปแล้วอะ
นี่คุณโม ผมไม่นึกเลยนะ เพื่อตำแหน่งนี้ คุณกล้าทำเรื่องสกปรกขนาดนี้เลยเหรอ ผมขอตัดสิทธิ์คุณ
เออคือ
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ รู้ไหมผมขายหน้าแค่ไหน เลิกกันเถอะ
เออ แน็กคะแน็ก แน็ก
นี่คุณ คุณทำได้ยังไงเนี่ย แถมยังพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
ฉันก็แค่กดนู่นกดนี่มันก็กู้ไฟล์ได้เองอะ
ไหนคุณบอกผมว่าคุณจบแค่ม หก ไง
คือ ที่จริงแล้วฉันก็ต่อมหาลัยนะ ฉันเรียนสาขาวิชาสารสนเทศน่ะ แต่ว่าฉันเรียนไม่จบ เพราะว่าทางครอบครัวของฉันเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงิน ฉันก็เลยออกมาทำงาน เป็นไงล่ะ ฉันเก่งไหม ฉันเก่งไหม คุณ ตกลงฉันเก่งไหม
เก่งครับ